เฮ้ย นี่จะวาเลนไทน์แล้วว่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็จะวาเลนไทน์แล้ว อีก2 อาทิตย์นะคะ จะถึงแล้วค่ะ ฝุ่นนี้ก็ยังไม่ไปเลย หนาแน่นสุด จะตายหาก่อนได้ผัวกันแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ค่ะ นี่อยากถามว่าทุกคนเคยแพ้กันไหม ไม่ใช่แพ้ฝุ่นนะ แพ้ผู้ชาย พูดถึงวาเลนไทน์ไง มันก็ต้องมีเรื่องผัวผัวเมียเข้ามาถูกไหม เคยแพ้กันปะแบบว่าผู้ชายตี๋ๆขาวๆล่ำๆแบบหน้ากัดอะหรือแบบแพ้ผู้หน้าคมๆเข้มๆ หรือแบบได้เนี่ย แพ้ผู้ชายสายฝอ <laughs> ฝึกภาษากันลิ้นพัน หรือว่าแบบแพ้ผู้ชายหุ่นล่ำๆซิกแพคปังๆ แต่ด้ายว่านะสำหรับด้ายนะ ทุกอย่างที่พูดมามันเป็นของนอกกาย แต่สุดท้ายอ่ะได้แพ้ผู้ชายที่แก่ได้อยากรู้ว่าทุกคนอ่ะแพ้แฟนตัวเองอยู่ในหมวดไหนเอ้ย
ใครที่ยังจับมืออยู่อ่ะ ไม่จับแล้วนะคะ แค่จับครั้งเดียวอ่ะ แล้วไม่ปล่อยมือก็พอ
ฟินอะพี่ติ๊กสิงร่าง
อิ่มยัง
เช็คบิลแล้วก็ได้พี่ฮะ
ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจ่ายเอง นี่ครับ
บีวันนี้อยากไปดูหนังอ่ะไม่ต้องไปทำงานแล้วนะพาเขาไปดูหนังหน่อย
ก็ได้
พี่ไว้มาช่วยอ่านหน่อยอ่านไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
โอเค
ไว้มานี่หน่อยดิ
ฮะ
ไปซื้อของเป็นเพื่อนหน่อยเนี่ยเขา list มาแล้ว
เออ ไปดิ ออกไปเลยป่ะ
เออ
เฮ้ย ได้ ไปอาบน้ำดิ ชอบนอนไม่อาบน้ำ โตป่านนี้แล้วยังให้ต้องบอกอีกโว้เป็นไร ค่อยๆคิดดิ ไม่เอา อย่าอารมณ์เสีย โอ้ยบีเล่นมือถือใกล้ค่ะขนาดเนี้ย เดี๋ยวสายตาก็เสียตอนแก่หรอก
เออรู้แล้ว
อะ เออรู้แล้วเนี่ย ฟังกันบ้างปะ
ฟัง
ฟังแล้วทำไหม
บีพี่บีฝากเขาวันก่อนให้ไปซื้อพวกยาบำรุงอ่ะเขาไปถามเพื่อนแล้วเว้ยเพื่อนแนะนำแต่ยาจีนนี่กินไม่เป็นยาจีนกินยากจะตาย
เออดีแล้ว
ถูกไม่เอาแล้วใช่ปะ
เอา
เอ้าอะไรของบีวะเนี่ย
ก็นี่ไงเขาซื้อมาแล้วยาจีนน่ะ
ยาจีนอะไรนี่มันเยลลี่
เนี่ยแหละสมุนไพรบำรุงบีคอลินเหวอเลยดิในเนี้ยมีทั้งเห็ดหลินจือแล้วก็ถังเช่าเลยนะ
แล้วทำเป็นเจลลี่เนี่ยนะ
ก็ใช่ดิเนี่ยบำรุงทั้งเลือดบำรุงกำลังบำรุงหัวใจแล้วก็บำรุงสมรรถภาพ ให้กับไวท์จูเนียร์ให้กับไวท์จูเนียร์ด้วย
ทะลึ่งอีกแล้ว
เรื่องอะไรแต่บีจะเอาปะล่ะแต่บีจะเอาปะล่ะ
โห นวัตกรรมสมัยเนี้ย ไปไกลมากแล้ว ตามไม่ทันแล้วว่าทำสกินง่ายเกิน
ทำให้กินง่ายก็ดีแล้วไม่งั้นบีจะกินหรอไอตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยสมุนไพรเหมือนกันบีโกจิทำจากพวกเบอร์รี่
อย่าบอกนะว่านี่คือคอลลาเจนในเจลลี่
แน่นอนตัวนี้ทำจากเบอร์รี่ช่วยบำรุงสายตาผิวพรรณแล้วก็เส้นผมเนี่ยแถมยังช่วยสร้างคอลลาเจนด้วยนะสุดปะล่ะ
สุดดิแต่ก่อนเห็นมีแต่แบบชงกับแบบเม็ดแต่นี่เป็นเจลลี่แล้วเหรอ
แน่นอนนวัตกรรมเขาไปไกลขนาดไหนแล้วบี
แล้วบีไปหาของอร่อยๆแบบบำรุงอย่างนี้มาจากไหนอะ
บีเดินออกไปแค่เซเว่นเนี่ยก็เจอแล้ว
เซเว่นเนี่ยนะง่ายแท้ง่ายแท้
แต่บีรู้ป่ะว่าอะไรที่เซเว่นไม่มีขาย
อะไรอะ
ก็รักแท้ของเขากับไวท์จูเนียร์นี่ไง
เจลลี่นี่มันแก้คลื่นไส้ได้ไหมเนี่ย งอเห็นไหมเวลาได้แฟนแก่กว่ามันก็ดูแลเราดีอย่างนี้
เฮ้ยหมดเลยเหรอพอพวกแม่งรู้ว่าเพิ่มสมรรถภาพความฟิตปึงปังแย่งกูแดกหมดเลยเหรอพวกกามเอ้ยพวกกามเอ้ย
เป็นไงล่ะเห็นไหมคะก่อนที่เราจะคบใครสักคนน่ะมันก็ต้องมีความแบบว่าแพ้ก่อนนะคะฉะนั้นทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันด้วยว่าก่อนคบเป็นแฟนอ่ะทุกคนอ่ะแพ้แฟนตัวเองเรื่องอะไรมันต้องมีมึงไม่มีมึงไม่ได้เป็นผัวหรอกนั่นแหละคอมเมนต์มาอยากรู้ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ใครที่เป็นแฟนคลับสอดอ Style อยู่แล้วก็น่าจะรู้ว่าจะทำยังไงส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาแวะเข้ามานะคะบอกเลยว่าคลิปเดียวดูไม่พอคุณต้องไล่ดูทุกคลิปนะคะแล้วบอกเลยว่าดังนั้นถ้าเกิดไม่อยากให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราอย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะจ๊ะ
Burning the bridge that keeps us.